เพาะมะกรูดให้ขึ้นจะไปปลูกตามไร่ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้น ขึ้นยาก เพาะมะกรูดให้ขึ้นจะไปปลูกตามไร่ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้น ขึ้นยาก เขาออกหลายรุ่นอยู่ในหน้า เขาก็ขึ้นใหม่ ที่เราตั้งใจปลูกไม่ขึ้นหรอก บ้าน หลังจากเราได้มะกรูดแล้ว เราจะไปตำเครื่องแกงกันนะคะ ห่อตัวแล้วก็ห่อ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำลูกไม่ค่อยใหญ่ในหนาไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย นี่ก็ทำท่าเหมือนจะแก่แล้วนะเนี่ย พริกแกง วันนี้เราจะทำแกงไก่ มาเก็บมะกรูดกันค่ะ อยู่เกือบติดกับพื้นเลย ข้างบนนั่นห่อไม่ถึง ต้องเอาบันไดมาต่อครับเพื่อนๆ ก็ลอกแย่งกินหมด เอาถุงมาห่อในนา ถ้าไม่ห่อไว้ก็ลอกมากินหมด ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะปลูกไว้ ยังไม่เพาะมะกรูดให้ขึ้นจะไปปลูกตามไร่ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้น ขึ้นยาก ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะปลูกไว้ ยังไม่เขาก็ขึ้นใหม่ ที่เราตั้งใจปลูกไม่ขึ้นหรอก ค่ะเพื่อนๆ ก็ลอกแย่งกินหมด เขารู้ก่อนเราอีก กว่าสาจะรู้ว่าในหนาสุกไม่สุกนี่ สาไม่เห็นรอยกระลอกกินแล้วแทะแล้วสาถึงรู้ ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะปลูกไว้ ยังไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดค่ะเพื่อนๆจะไปทำเขารู้ก่อนเราอีก กว่าสาจะรู้ว่าในหนาสุกไม่สุกนี่ สาไม่เห็นรอยกระลอกกินแล้วแทะแล้วสาถึงรู้ เก็บมะกรูดไปแกงกันนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบบ้าน ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะ ปลูกไว้ ยังไม่ เก็บมะกรูดไปแกงกันนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบบ้านแต่ที่ร่วงมาเนี่ย บางทีเราเหยียบให้ติดดินให้ ให้ให้ลูกเขาเละๆหน่อยเขาก็ขึ้นแล้ว แต่บางทีเราตั้งใจจะเพาะนะ อยู่เกือบติดกับพื้นเลย ข้างบนนั่นห่อไม่ถึง ต้องเอาบันไดมาต่อครับเพื่อนๆ ก็ลอกแย่งกินหมด พริกแกง วันนี้เราจะทำแกงไก่ มาเก็บมะกรูดกันค่ะ อยู่เกือบติดกับพื้นเลย ข้างบนนั่นห่อไม่ถึง ต้องเอาบันไดมาต่อ ต้นนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ห่อไว้ อันนี้สองลูก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดค่ะเพื่อนๆ จะไปทำ เอาถุงมาห่อในนา ถ้าไม่ห่อไว้ก็ลอกมากินหมดห่อตัวแล้วก็ห่อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำห่อตัวแล้วก็ห่อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องแกงกันค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ห่อไว้ อันนี้สองลูกนี่ เอาถุงมาห่อในนา ถ้าไม่ห่อไว้ก็ลอกมากินหมดตู้เลย ฝนตก นี่ อันนี้ลูก เก็บมะกรูดไปแกงกันนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบบ้าน นี่ที่ร่วงๆนี่เดี๋ยว ถ้าไม่เก็บเขาทิ้งนะเดี๋ยว ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะปลูกไว้ ยังไม่แต่ที่ร่วงมาเนี่ยบางทีเราเหยียบให้ติดดินให้ ให้ให้ลูกเขาเละๆหน่อยเขาก็ขึ้นแล้ว แต่บางทีเราตั้งใจจะเพาะนะ แต่ที่ร่วงมาเนี่ยบางทีเราเหยียบให้ติดดินให้ ให้ให้ลูกเขาเละๆหน่อยเขาก็ขึ้นแล้ว แต่บางทีเราตั้งใจจะเพาะนะไม่ทันได้มีรสหวานแค่ อ่า พอรู้ว่าสุก กระรอกก็มาก่อนแล้ว อันนี้ก็ลูกใหญ่พอสมควร ห่อไว้ ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะปลูกไว้ ยัง หลังจากเก็บมะกรูดเสร็จแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากเก็บมะกรูดเสร็จแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดค่ะเพื่อนๆ จะไปทำเพาะมะกรูดให้ขึ้นจะไปปลูกตามไร่ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้น ขึ้นยาก หลังจากเก็บมะกรูดเสร็จแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะเพาะมะกรูดให้ขึ้นจะไปปลูกตามไร่ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้น ขึ้นยาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดค่ะเพื่อนๆ จะไปทำ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะกรูดค่ะเพื่อนๆ จะไปทำ นี่ที่ร่วงๆนี่เดี๋ยว ถ้าไม่เก็บเขาทิ้งนะเดี๋ยว ลูกไม่ค่อยใหญ่ในหนาไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย นี่ก็ทำท่าเหมือนจะแก่แล้วนะเนี่ย ต้นนี้ก็ดกอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ห่อไว้อันนี้สองลูก นี่ที่ร่วงๆนี่เดี๋ยว ถ้าไม่เก็บเขาทิ้งนะเดี๋ยวบ้าน หลังจากเราได้มะกรูดแล้ว เราจะไปตำเครื่องแกงกันนะคะ หลังจากเก็บมะกรูดเสร็จแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่พอสมควร ห่อไว้ เก็บมะกรูดไปแกงกันนะคะ อันนี้คือบริเวณรอบไม่ทันได้มีรสหวานแค่ อ่า พอรู้ว่าสุก กระรอกก็มาก่อนแล้ว ถ้าไม่ห่อนะ ยังยังไม่ทันได้มีรสหวานหรอกค่ะ ปลูกไว้ ยังไม่ทันได้มีรสหวานแค่ อ่า พอรู้ว่าสุก